สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นงานสูทแขนสามส่วนนะคะ เป็นงานสูทสีดำแขนสามส่วนประมาณนี้เลยคุณลูกค้าคะ แล้วช่วงแขนปิดข้อศอกดีมากๆ ปิดช่วงท้องแขนช่วงศอกประมาณนี้เลย ใส่สวยนะคะ ดีไซน์ของรุ่นนี้เป็นงานคอปกประมาณนี้เลยนะคะ มีกระดุมสามารถติดใช้งานได้จริงแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าจะสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ได้เหมือนกันคุณลูกค้าค่ะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ ดีไซน์รุ่นนี้เป็นงานเรียบๆไม่มีกระเป๋านะคะ ทรงสวยมากๆ แล้วเนื้อผ้ารุ่นนี้มีความยืดหยุ่นได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ว่ากำลังสอบถามกำลังหาเสื้อสูทนะคะ ที่ไม่มีซับด้านในนะคะ รุ่นนี้จัดได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า งานรุ่นนี้ไม่มีซับด้านในนะคะ สวมใส่ง่ายๆสบายๆได้เลย สามารถใส่ทำงานใส่ออกงานใส่ประชุมใส่สัมมนาได้เลยนะคะ รุ่นนี้สวยมากๆ ดีเทลก็จะมีผ่าช่วงปลายแขนนิดนึงแบบนี้นะคะ น่ารักมาก ด้านหลังจะเป็นดีเทลเรียบๆแบบนี้ค่ะ สวยมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลย ไซส์ที่มีตอนนี้นะคะ มีไซส์ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบเอ็ด ค่ะ สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสาม สาม เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบเจ็ด ห้า เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบเก้า และ หก เอ็กซ์ แอล รอบอก ห้าสิบเอ็ด นะคะ คุณลูกค้า ทรงสวยใส่สบายไม่มีซับด้านในนะคะ คุณลูกค้าถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยจ้า